แกะอะไรจ๊ะ
ชุดสีจ้าแกะของเข้านะคะยอดเก็บปลายทาง1,770
ชุด
บาท
ชุดสีเข้าค่ะนี่ อันนี้คือแกะไปแล้วใช่ไหม
ยังไม่ได้แกะ
อุ้ยยังไม่ได้แกะด้วย
นี่อันนี้แกะไปแล้ว สีเทา
นี่อันนี้สีเทาแกะไปแล้วเหรอเปิดได้ไหมเนี่ยโอ้ยเปิดได้ด้วยนี่ ชุดสีเข้าค่ะลูกค้าตอนนี้ยังไม่มีเจ้าของนะ ตัวนี้เป็น เวฟ125นะคะลูกค้านี่จะเป็นสีเทาเคลือบแก้วอุ้ยสวยมากค่ะนี่ สวยมากค่ะลูกค้าตัวนี้นะคะนี่โหสีเทาสวยมากๆเลยนะคะลูกค้า นะคะใครที่มาดูหน้าร้านแล้วมาไม่ทันนะคะลูกค้าสามารถสั่งทำกับทางร้านได้เลยรอของแค่แป๊บเดียวแต่รับประกันว่าสินค้าที่ลูกค้าจะได้ค่ะครบชุดแบบนี้เลยนะคะครบชุดแล้วก็สวยมากๆนะคะลูกค้านี่ใครอยากได้นะคะลูกค้าสั่งทำได้นะติดต่อเพจเจ๊ฝ้ายพร้อมจบได้เลยจ้าหรือใครที่แบบอยากมาดูหน้าร้านมาได้เลยค่ะแต่ว่าหนูจะบอกว่าตอนนี้ชุดสีเหลือน้อยแล้วนะรอบนี้ก็คือเข้าแค่3ชุดนะคะใครอยากสั่งทำนะคะลูกค้าสั่งทำได้ที่เพจเจ๊ฝ้ายพร้อมจบหรือว่าเพจบอยไบนะคะนี่ เลยนะคะ ของเข้านะคะแบตเตอรี่รีโอเข้าเพิ่มนะคะลูกค้านี่แล้วก็แบตเตอรี่รีโอเข้าเพิ่ม10ลังนะคะนี่ไม่พอขายจริงๆงานแบตเตอรี่รีโอขายดีมากมีโปรส่งฟรีด้วยก็คือขายดีสุดๆนะคะลูกค้าใครสนใจงานแบตเตอรี่นะคะติดต่อเพจเจ๊ฝ้ายพร้อมจบได้เลยจ้า